Work it. Girls, we gotta work it like we do. To help too. 'Cause we
Sexy
Go
Get your sexy on.
You ready? You ready? You ready?
Uh, yeah, I'm bringing sexy.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับมันตราค่ะคลับพิเศษเพื่อผู้หญิงที่พิเศษเช่นคุณค่ะ
คลับมันตราค่ะ เมื่อกี้เราทำอะไรกันไปคะ
นั่นน่ะสิ
พี่ก็จำไม่ค่อยได้เลยอ่ะ รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง
เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมคือโปรดิวเซอร์รายการบอกให้เราเนี่ยพยายามทำตัวเซ็กซี่ค่ะซึ่งมันก็ได้แค่พยายามจริงๆ
เออ อืม
คือต้องขอบอกนะคะ นี่ไม่ได้คือโดนบังคับอะค่ะ
ใช่อ่ะ
แล้วทำออกมามันก็อนาถอย่างที่เห็นนะ
ค่ะ
ไม่แต่พี่เดียพี่เดีย
พี่เนี่ยหนักใจมาก
พี่เดียเลิศสุดนะ
ใช่เขามีหลายท่านะคะ
พี่ก็นึกไงนึกนึกถึงวงต่างๆ นานา
ค่ะ
ทำตาม
ไม่แต่คืออย่างเงี้ยถ้ากัดนิ้วเมื่อกี้เนี้ยคือพี่เดียเป็นคนคิดให้อะค่ะโอนกัดนิ้วสิได้อะพี่เดีย
ถ้าส่งจูบของพี่นะคะเดี๋ยวก็คิดให้ค่ะ
ไม่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ ความเซ็กซี่เนี่ยเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนทั่วโลกเนี่ยอยากที่จะเป็น
ใช
ใช
แต่ว่า
่
่
เซ็กซี่ในแบบไหนเนี่ยมันก็มีแตกต่างกันออกไปอีก
อืม
แล้วแต่คำนิยาม
อืม
ค่ะ
นะคะ
วันนี้เนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านความเซ็กซี่จะมาบอกเราด้วย
อ๋อ
ว่าทำยังไงถึงจะเซ็กซี่อย่างเงี้ยเหรอคะพี่หมวย
ใช่แล้วค่ะแต่ก่อนจะพบกับเขาคนนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามตัวอย่างรายการกันก่อนค่ะ
และภูมิใจไหมคะกับที่คนมองว่าเราเป็นแบบไอคอนของสาวเซ็กซี่
อืม
จิกกล้องเลยค่ะ
กล้องนั้นเลยค่ะ
อันนี้
ขอได้ไหมผู้ชายที่เธอทิ้งเมื่อความจริงเธอไม่ได้รักเขา
วันนี้นะคะเราจะมาเอาใจคนที่อยากจะเป็นคุณแม่หรือว่าเตรียมตัวจะเป็นคุณแม่กันค่ะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เอเลยพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบกันที่ศูนย์คุณแม่ตั้งครรภ์ Women Center Care
เราจะทำขอนไม้จำแลง วันนี้ตั้งใจจะทำชูครีมผลไม้ฝากเดียแล้วก็ฝากน้องเอิงด้วย
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดเซ็กซี่ของเราค่ะ Gybzy Girly Berry จาก อาร์ เอส ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลเป็นไงคะ
โอ
สบาย้ดีไหมเอ่ย
ก็โอเคค่ะ
ตัวเล็กจริงอะตัวเล็กจริงอะไรจริงพวกเราทุกคนนี่แบบ
ค่ะ อืม
ไม่รู้จะ
พี่เดียแบบเราแมวจนแบบไม่รู้ทำยังไงแล้วเนี่ย
หายใจเล็กยังไงเลยอะคะ
ตัวเล็กที่สุดในโลก
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราสามคนนะคะพยายามจะแต่งตัวเซ็กซี่เพราะว่าจะได้มาเจอน้อง Gybzy แต่ว่าแต่งยังไงก็ไม่ขึ้นสู้ไม่ได้จริงๆเนาะ
ไม่ของอย่างนี้มันเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัว
ใช่อย่างพี่เดียนี่สุดใจขาดดิ้นกระโปรงลายเสือดาวมาเลย
ค่ะ
พี่เนี่ยพยายามแล้วนะ
เต็มมาก
อะไรแบบนี้นะคะอัปเดตผลงานกันละกันตอนนี้ Gybzy มีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามชมบ้างคะ
จะมี ซิงเกิลใหม่ที่กำลังกำลังทำอยู่ก็กำลังจะออก
ค่ะ
ชื่อเพลงขอได้ไหมผู้ชายของเธอค่ะ
โอ้ย
ชื่อเพลงแบบ
เอออิ้วอิ้วนิด
โอ้โห
เต้นสะบัดเหมือนเดิมไหมคะ
นึง
เต้นค่ะ สู้ตาย
ปกติแล้วเนี่ยคนภายนอกจะมอง Gybzy ว่าเป็นตัวแทนของสาวเซ็กซี่ จริง ๆ แล้วตัวเองเนี่ยมองตัวเองยังไง หรือว่าเซ็กซี่อย่างที่เราเห็นภาพขนาดนั้นไหมคะ
จริงๆกิ๊บว่ามันกิ๊บเป็นธรรมดามากเลยค่ะ จริงๆเป็นคนธรรมดามาก
อืม
แต่ว่าคือภาพลักษณ์เหมือนการทำงานบางอย่างอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
อืม
อืม
ก็เหมือนเป็น Girly Berry ก็จะมีต้องเต้นต้องแต่งตัวอาจจะเซ็กซี่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้คนแบบเชื่ออย่างนั้น ติดภาพอย่างนั้น
อืม
แต่จริง ๆ แล้วอ่ะถ้ามาดูดีๆ ผลงานอื่นๆ อย่างอย่างเช่นภาพยนตร์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ไม่เซ็กซี่เลย
เอาเอานิยามก่อนนะนิยามของคำว่าเซ็กซี่อย่างเงี้ย Gybzy ว่า มันคืออะไรหรือว่าผู้หญิงที่เซ็กซี่ในสายตาเราเนี่ยมีลักษณะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าผู้หญิงจะเซ็กซี่ตรงที่ว่าเวลาที่เขาหา character ตัวเองเจออะ
อ่า
เป็นตัวของตัวเอง
แล้วก็รู้ว่าตัวเองเหมาะกับยังไง คือบางทีมันไม่ได้หมายเซ็กซี่ไม่ไม่ได้หมายความว่า
ต้องเปิด
ต้องมาแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ บัตรเออ
แต่ว่าบางทีคือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
แต่งตัวปกติ อาจจะแบบไม่ต้องมาสยายผมก็ได้มัดผมไปเลย
อืม
แต่แบบกระฉับกระเฉงมั่นใจดูแบบอะไรมันมันออกทางนั้นก็ได
ก็เซ็กซี่ได้
้ คือบางคนดูเป็นสาวหวานเรียบร้อยแต่เขาก็จะมีมุมแบบแอะแอะแบลๆอันนั้นก็เซ็กซี่ได้
แล้วภูมิใจไหมคะกับที่คนมองว่าเราเป็นแบบไอคอนของสาวเซ็กซี่
อืม
ถ้าสมมติมีคนมองเป็นอย่างนั้นก็ก็ดีใจเพราะว่าเหมือนกับเขาก็มองมองในเรื่องของการทำงานของเรา
เขาก็ชมมาเนาะ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือกิ๊บมองว่าการเซ็กซี่เนี่ยก็เป็นข้อดีไม่ใช่เป็นข้อไม่ดี
Gybzy คิดว่าตัวเองเซ็กซี่ตรงไหนมากที่สุด
ไม่รู้ว่าอาจจะเป็น action มั้งเวลาที่เราแบบ
อ่า
อืมใช่
present ออกไปเวลาทำงานเวลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปทำงานที่ไม่เซ็กซี่ก็กิ๊บก็ไม่ยึดติดนะไปถ้าไปเห็นก็จะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ไม่ได้ว่าต้องตลอด
ค่ะ อืม เป็นผู้หญิงเซ็กซี่รู้สึกอันตรายไหมมีคนอยากจะมาวุ่นวายด้วยอะสิคะ
อ๋อมันมีมันมีคนแบบ
อ่าใช่
โทรมา
ต้องการเข้าหาตลอด
โทรมาโรคจิต
เออ
เออ
เลย
เหรอ
Gybzy ทำไงวางเลยหรือว่า
โอ๊ยไม่วางโอ้โหซักไซไล่เรียงกับ
ไม่วาง เหรอ
เหรอ
เออ
อย่างเช่น
เฮ้ยยังไงนะเฮ้ยหรอ
อ๋อเหรอ
เหรอ
เฮ้ยแล้วยังไงแล้วยังไงอะไรแบบประมาณว่าแบบโรคจิตกลัว
เออเราไม่ยอมคนเนาะ
มันเงียบไปเลย
ถ้าเราแสดงอาการกลัวจะ finale
มันได้ใจ
อ๋อมันจะยิ่งแบบว่ามัน
อ๋อ
อืม
คาดแล้วมันมันกะอย่างเงี้ยแหละ
เพราะว่านั่นคือความสุขของเขา
อ่า
อืม
ที่จะเห็นผู้หญิงแบบอ๋อกูจะมา
เหมือนจะ
อะไรอ่ะ
สะใจ
พูดถึงการดูแลรูปร่างหลายคนก็อิจฉามากหนุ่มเราสามคนทำถึงตัวเล็กได้ขนาดนี้
เปียกมากตัวเล็ก
กิ๊บเป็นคนกินบ่อยแต่กินครั้งละไม่เยอะ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ว่ากินเป็นมื้อๆแต่ว่าระหว่างวันอ่ะไม่กินขนมจุกจิกกิ๊บเป็นคนชอบสั่งเยอะกินอย่างละไม่เยอะแต่คน
อืมเนี่ยเนี่ยเทคนิค
อืม
ที่ไปด้วยกันอ่ะอ้วน
ซัดแหละ
แล้วถ้าวันว่างมีวันหยุดหนึ่งวันต่อสัปดาห์เนี่ย Gybzy ทำอะไรคะ
ถ้าสมมุติว่าหกวันทำมาติดต่อเลยนะวันนั้นก็คงไม่ได้ช้อปปิ้งแล้วล่ะเพราะเหนื่อย
ค่ะ
นอน
แบบนอนเออ
อืม
นอนเออ
แต่ถ้าสมมติว่างสามวันติดกันอันนี้มาคุยละสามวันติดกันวันแรกอืดวันที่สองอาจจะออกไปช้อปปิ้งทำอาหารชอบทำอาหารด้วยออกไปช้อปปิ้งทำอาหาร
อ่า อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ได้ซื้อของอะไรเงี้ยทำอาหารแล้วก็อีกวันหนึ่งก็อาจจะแบบเจอเพื่อนไปไปนวดไปอะไรเงี้ยมีแต่ถ้าว่างวันเดียวไม่
แต่พี่เนี่ยนะชอบบทบาทเวลา Gybzy ทำงานมากเลยโดยเฉพาะงานแนวเซ็กซี่หน่อยเนี่ยรู้สึกอยากมากอยากเป็น
ค่ะ อืม
Gybzy อยากทำท่าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้อยู่นะ ดีอะ
นะ
ได้ไหมอยากทำท่าแบบนี้แล้วพี่ชอบมากเวลา
ได้
เอ็ม วี เพลงช้าเขาเนี่ย เพราะว่าช้านะเพลงช้าแต่เต้นหนัก
อ่า
รักนะแต่
สะบัด
ไม่
ไม่
แรง
แสดงออก
แสดงออก
ไม่แสดงออกเลยขนาดเนี้ย
กระเทยกระทันมาก โอเคนี่ไม่แสดงออกแล้ว
ไม่แสดงออกนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยขออนุญาตอยากจะตามไปดู ได้ข่าวว่าจะถ่ายเอ่อ เอ็ม วี ซิงเกิลตัวใหม่
ใช่
ชื่อชื่ออะไรนะ ผู้ชายของเธอฉันขอยืมนะอะไรสักอย่างอ๋อ
ขอได้ไหมผู้ชายของเธออ๋อไม่ไม่ขอเลยแบบประมาณว่าขอเลยถ้าเธอไม่รักเขาขนาดนั้นก็ขอเราเหอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ขอเลยไม่ได้ขอยืมเลย ขอเลย เออ ไม่ได้ว่าไปแย่ง
ชัดเจน
แต่ว่าเธอไม่เห็นค่าแต่เราเห็น งั้นเราขอนะ
อืม
ใช่ขอนะ
เอองั้นงั้นขอตามไปดูนะ จิกกล้องเลยค่ะ
กล้องนั้นเลยค่ะ
อันนี้
ขอได้ไหมผู้ชายที่เธอทิ้งเมื่อความจริงเธอไม่ได้รักเขา
ได้ข่าวว่าจะถ่ายเอ่อ เอ็ม วี ซิงเกิลตัวใหม่
ใช่
ชื่อชื่ออะไรนะ ผู้ชายของเธอฉันขอยืมนะอะไรสักอย่างอ๋อ
ขอได้ไหมผู้ชายของเธออ๋อไม่ไม่ขอเลยแบบประมาณว่าขอ
อ๋อ ขอเลยไม่ได้ขอยืมเลย
เลยถ้าเธอไม่รักเขาขนาดนั้นก็ขอเราเหอะอะไรอย่างเงี้ย
ขอเลย เออ ไม่ได้ว่าไปแย่ง
ชัดเจน
แต่ว่าเธอไม่เห็นค่าแต่เราเห็นงั้นเราขอนะ
อืม
ใช่ขอนะ
เอองั้นงั้นขอตามไปดูนะ
ได้
โอเคโอเคงั้นตามไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับกิฟกันนะคะที่กองถ่ายมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะคะที่มีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างที่อาจจะมีความเซ็กซี่อย่างที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าโอเคติดภาพเซ็กซี่มาจาก Girly Berry นะคะยังไงก็จะเป็นยังไงจะแบบจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะคะยังไงก็อยากให้ติดตามกันดูแล้วกันนะคะ
ขอได้ไหมผู้ชายที่เธอทิ้งเมื่อความจริงเธอไม่ได้รักเขารักมันเปลี่ยนใช่หรือเปล่า น่าจะปล่อยเขาไป เพราะฉันรักผู้ชายที่เธอทิ้ง
ในในสายตานี่นะคะก็เขาจะเซ็กซี่เวลาที่เขาโพสท่าเวลาที่เขาแบบว่าทำงานจะเป็นคนที่เซ็กซี่มากแต่ว่าตัวจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนสนุกสนานร่าเริงแล้วก็แอบติดตลกด้วยซ้ำนะคะคือภาพลักษณ์ก็จะไม่ใช่อย่างที่เห็นแบบนั้นเลยค่ะ
ยากนะ <laughs> จริงๆเราก็คบกันมานานนะคะ แล้วก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ เขาก็เป็นผู้หญิงที่มีเซ็กแอพเพีลค่ะ ด้วยนิสัยหลายๆอย่างเนี่ยมันก็คงยากที่จะทำให้คนที่เป็นเพื่อนกันมานานๆมองกันว่าเซ็กซี่นะคะ
อ่าเป็นคนที่ตัวเล็กนะคะ แต่เล็กพริกขี้หนูนะคะ ความเซ็กซี่ของเขาคนนี้สำหรับเบลนะคะก็คิดว่าอืมน่าจะอยู่ที่ตาค่ะ ตาเขาจะเป็นคนที่มีความเป็น sex appeal สูงมากเลยนะคะ เวลามองหรือเวลาจะทำอะไรเนี่ยนะคะ ใครๆก็ต้องมองตามค่ะ เป็นคนที่ตาสวยมากๆค่ะ
เขาก็จะมีมุมตลกค่ะบางทีเวลาเขาจะแบบลองทำเซ็กซี่เงี้ยเขาก็จะชอบแบบอยู่ดีๆนั่งอยู่ก็เอามือถือมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูมุมว่าเอ๊ะมุมไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จะเป็นคนที่ชอบแหย่ด้วยก็คือสมมุติว่าแบบมีคนที่ไม่รู้จักหรือคนอะไรก็ตามกิฟจะชอบแบบไปแหย่เขาไปไปแกล้งเขาอะไรเงี้ยก็จะแบบหลายๆครั้งก็จะขำดีค่ะ
เบลกับกิฟก็ทำงานด้วยกันมานานนะคะ ก็อยากจะฝากถึงเรื่องสุขภาพค่ะ ก็เป็นห่วงมากๆเพราะว่ากิฟเป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่นอนน้อยค่ะ ก็อยากให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ค่ะกิฟนะคะตอนนี้ก็ทำงานเยอะนะคะก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆด้วย นะคะ ก็รักษาสุขภาพดีๆนะคะ เป็นห่วง
ก็ขอให้เป็นเพื่อนที่ดีอย่างนี้ตลอดไปแล้วกันค่ะ
ขอได้ไหมผู้ชายที่เธอทิ้งเมื่อความจริงเธอไม่
บอกแล้วว่าเซ็กซี่จริง
โอ้โห ใครดูก็ต้องหลง Gybzy อ่ะเวลาดู
ๆหัดจิกนานไหมคะพี่ชอบมากเลยวิธีการเนี่ย
มันเป็นไปเองพี่
มันแบบ อึบแล้วแน่นแล้วแบบ
พอกล้องมาปุ๊บแบบตาเป็นอย่างนั้นเลย
อะไร
มัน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 เหมือนกับว่าคือศิลปินเป็นแบบ pop dance แล้วคือการถ่ายทำ
พอวิญญาณเข้า
มิวสิกวิดีโอใช่
อ่ะกล้องมาจับหน้า Gybzy
ก็คือมันก็เป็นแบบ
จิกกล้องเลยค่ะ
กล้องนั้นเลยค่ะ
อันนี้ มีแบบติดกับไหมคะหนุ่มๆเนี่ยเจอจิกนี้เข้าไปติดกับโอ้ยหัวใจละลาย
บ้าไม่มีใครสนใจเลยพอเวลาทุกคนรู้จักเขาก็จะแบบ
พี่ว่ามีเยอะอ่ะ
ทำไมเป็นเงี้ย
เอาแต่ได้ข่าวว่ามีแฟนตลอดอยู่นะ
ใช่ไม่จริงค่ะวกกลับมาวกกลับมาผู้หญิงเซ็กซี่ต้องพูดกับความรัก
อะไรนะ
เออ
ได้ข่าวมีแฟนอยู่ตลอดอยู่นะคนเนี้ย
อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อยค่ะ
ไม่ก็แบบ ไม่มีอะไร
อื
อ่ะคิดดีๆเดี๋ยวงอนนะเดี๋ยวงอน
ม อ่า
ไม่มีอะไรจริงๆ ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบประมาณว่า ก็มีแบบเป็นเหมือนเพื่อนกันอะไรเงี้ยคุยคุยบ้างแต่ว่าไม่มีแบบเป็นแฟน
ความรักนี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับกิ๊บไหมคะ
อืม
สำคัญไหมสำคัญนะ แต่ว่า
อืม
แต่ว่าถ้าต้องพยายามขนาดนั้นแล้ว ไม่มันไม่ใครก็ได้อะสำหรับกิ๊บอะคือสำคัญ
อืมอืม
แต่ถ้าไม่มีก็คือไม่
ก็อยู่ได้
ก็อยู่ได้
ไม่ขวนขวายเพราะว่า กิ๊บจะไม่ใช่แบบว่าใครก็ได้อะไรเงี้ย
อื
แบบถ้าถ้าสมมติว่าใครก็ได้เนี่ยมันก็เหมือนแบบ
ม
ไม่พิเศษ ถ้าไม่พิเศษจะไม่ได้อยากอยู่ด้วยขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม อ
อืมก็คือเดี๋ยวถึงเวลามันก็มาเองแหละเนอะ
ื ม
ใช่ แต่ว่ามันก็ต้องมี
อืม
step ของมันอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วใน relationship เนี่ยความเซ็กซี่นี่ได้ใช้การบ้างไหมคะ
ไม่ได้ใช้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ
ไปคบกับใครไม่เคยมีใครเห็นเห็นว่าเป็นอย่างนั้นเลย
เห็นความเซ็กซี่ของหนูเลย
อ้าว
จะได้ใช้ในตอนแรก
อะไร จะโดนดูถูกอย่างๆมากทำไมเธอหลอกลวงคนอื่น
เออ
ใครเขาคิดว่าเธอเซ็กซี่มิตะก็คือ
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็มักจะโดน
คนใกล้ตัวจะไม่คิดว่าเราเซ็กซี่
คน ถ้าเรามีแฟนแฟนเราจะว่าเราอย่างนี้ตลอดค่ะ
เราก็จะ
เฮ้ย
เออ
โกโก้
ใครเขาว่าว่าเธอเซ็กซี่อ่ะ
อื
เขาเคยเห็น
ใครใคร
ม
เขาเคยเห็นตัวจริงเธอยังอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็จะแบบเหมือนประมาณว่า คือจริง ๆ คือนิสัยกิ๊บจริง ๆ หรือบุคลิกของตัวจริงคือเป็นคนแบบ
สบายสบาย
ตลกตลกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันมันเลยแบบ
ง่ายๆเออคุยสนุกอืม
ก็คือเน้นขำอ่ะ ไม่จะไม่เน้นสวยอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้ว Gybzy เคยใช้ความเซ็กซี่ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ได้เรียกว่าใช้ความเซ็กซี่หรอกก็มีมารยาหญิงใช่ไหม
อ่ามารยาหญิงยังไงคะ
อ่านิดหน่อย เรียกสวยๆหน่อย
พี่คะหาที่จอดรถให้หน่อยได้ไหมคะ
เออ แล้ว
ตำรวจจับตำรวจจับ
เออ
อ๋อ
ฝ่าไฟแดง
เออ
ปล่อยหนูไปเถอะคือ คือหนูก็แบบจะกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบไม่ไม่แบบมามาบ้านเพื่อนตรงนี้เองพี่
อืม
บางทีเหล้าก็ไม่ได้กินอะไรจะเป่าอะไร
ค่ะ
น่า
ไม่มีอะไรเงี้ย
เออ
รักเลยแบลใส่แบลใส่เซ็กซี่
แล้ว
ตำรวจ
ใส่
ใส่
ก็บอกว่าคราวหน้าอย่าทำอีกนะคะ
เออแล้วก็ปล่อยไป
ก็จะมีบ้างที่เราจะแบบว่าบางทีแบบ อืมพี่คะช่วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเป็นมารยาหญิงดีกว่า
อืม นิด
เอ
นิดหน่อย
หน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น
อ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยอย่าแข็งเกินไปนะคะ แล้วก็ต้องใช้จริตมารยาในทางที่ถูกต้องบ้างนิดๆหน่อยๆถูกต้อง
เกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะลำบากควรจะเป็นผู้หญิงให้เกิดความสบาย
อันนี้ก็ถูกต้องนะคะโอ้วันนี้ดีใจมากเลยได้คุยกับ Gybzy มาเยี่ยมคลับมันตราของเรา
ค่ะ
ไอดอลในเรื่องของความเซ็กซี่
ค่ะ ใช่
ให้พยายามเป็นเนี่ยคงไม่ได้เหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะ
โอ้เราก็พี่คงไม่ได้เลยอะพี่ตกรอบคนแรกเลย
เออไม่ไหว เกินและเกินเกินแต่พี่อะชอบ
พี่พี่ยังโอเค
ไม่พี่อะชอบดูนะพี่อาจจะทำท่าแบบ Gybzy
เออเออแนะนำ
พี่อาจจะเต้นแบบ Gybzy
แนะนำได้เลยถ้าคนที่อยากเซ็กซี่เนี่ยเออเขาควรจะทำยังไง
เออต้องทำยังไง
คือค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะคือกิ๊บคิดว่าแบบ คือการผู้หญิงแต่งตัวก็อย่างที่บอกเลยว่าเลือกให้เหมาะกับบุคลิก
อืมอืม
อืม
ตัวเองก่อนว่าตัวเองแต่งตัวอะไรแล้วมันดูทะมัดทะแมงหรือมันดูสมส่วนอ่ะอย่างเช่นขาไม่ยาวมากอาจจะใส่ขาสั้นถ้าขายาวอาจจะมันมันคือเหมือนต้องแบบ
ต้องศึกษาตัวเอง
ต้องศึกษาตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
คือบางบางทีแบบไม่มีหน้าอกก็อาจจะไม่ต้องโชว์แต่ไปเน้นตรงอื่นอาจจะโชว์ขายาวอะไรเงี้ยมันแล้วแต่คือแต่ต้องรู้สรีระของตัวเองก่อนแล้วก็แบบพองาม
อืม
รู้จักตัวเองก่อนแล้วคุณก็จะเซ็กซี่
อืม ใช่
มั่นใจ
เซ็กซี่ได้
ใช่
นะคะโอเคนี่ก็เป็นคำแนะนำจากน้อง
ค่ะ
Gybzy นะคะ Girly Berry จาก อาร์ เอส ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสถานที่สวยๆค่ะ โรงแรม Triple Two สีลมค่ะ
เราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆนะคะมาให้ติดตามกันต่อในคลับมันตราค่ะ